เป๋นหยังจั้งเต๊อะ บ่ได้ห่วงหา หมดเวลาจะมาเศร้าสร้อย ป่อยมันเป๋นไป เอายาเม็ดห้อย กิ๋นทั้งวันเนาะนา บ่ไปไหน อ่อนซอนลา บ่าโควิดจ้าก็ซวยไป เอวละแอนเนอ หากว่าสงสาร กิ๋นตันได้เอาหื้อดีขึ้น หากเป๋นมาบ่ถ้าสะอื้น ฟ้าทะลายโจ๋รเน่อกิ๋นยัด ฟ้าทะลายโจ๋รเน่อกิ๋นยัดแลนายเหย